สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มาจ้ามามื้อนี้ยายติ๋วพามาบ่แม่นสิ้นหลอดเด้อค่ะ สิ้นหลอดก็มีจ้ะ สิ้นหลอดแห้งก็มีจ้ะ5 กิโลค่ะ แล้วก็อันนี้จะเฮ็ดส้มเนื้อนำจ้ะ ส้มเนื้อนี่ทำแล้วส่งเลยนะคะ เนื้อแห้งต้องอีก2 วันถึงส่งค่ะ แต่ที่ทำส่งหมดแล้วนะคะ จ้ะ มาเด้อค่ะเด้อมาฟักเนื้อซอยยายจ้า ลิปสติกสต้อยก็บ่ได้ทาละจ้ะ <laughs> ส้มเนื้อแบบโบราณโบราณเฮาฟักเขียงเอาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้บดจ้า ยายติ๋วไม่บดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงยายเถิบน้ำเข้ามาก่อน ก็จะมีข้าวเหนียวหนึ่งเฮา ล้างน้ำแช่น้ำใส่แล้วก็ จะมีเกลือมีกระเทียมจ้าแค่นั้นแหละจ้ะผงนัว เฮาก็ เฮ็ด จ้า เนื้อนี่ฟักเอาเด้อจ้าบ่ได้บดจ้า มันจะอร่อยกว่ากันนะคะ เนื้อโดนมีดมันจะอร่อยกว่ากัน คนกินก็จะฮู้เนาะค่ะเนาะ จ้า อันนี้เดินทางวันนี้นะคะ หมูแหนมจ้า ส้มลูกตุ้มเด้อค่ะเด้อบ่มีตองเด้อจ้า โล600สั่งได้นะคะ บ่ได้ใส่ผงแหนมนะคะ คั้นแบบโบราณโบราณเฮาเลยค่ะ ทำวันนี้ส่งไปวันนี้จ้ะอีก3 วันเป็นพอดีเลยฮอดเป็นพอดีเลยจ้ะ มีดยายต้องได้จุ่มน้ำตลอดนะคะ นี่ ที่ว่ากวักไปยังไปจุ่มน้ำตลอดจ้า ว่าซั่นเพราะว่าเนื้อก้อน แดงๆเลยจ้ะไม่ใช่เนื้อเศษนะคะ จ้ะ ฟักกับมือจ้า เดี๋ยวยายติ๋วก็จะ นั่นให้มึงทำมึงตอนคั่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะตอนนี้ยายกับฟักแล้วแล้ว เนื้อ1 กิโลนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีจ้ะ กระเทียม อันนี้คือโขกละ2 ขีดเด้อค่ะยายก็จะแบ่งเครื่องใส่กับคั่นส้มนี้ แล้วก็ ใส่ เนื้อแห้งนี้จ้า มา แล้วก็จะมีข้าวแช่เด้อค่ะเด้อ ยายก็จะแช่ข้าว จ้า อันดับแรกยายก็จะเอากระเทียมใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งหอมยิ่งอร่อยนะคะ เนื้อเราไม่ใส่เยอะเราเอาแค่กลิ่นค่ะเนื้อ เราไม่ได้เอารสกระเทียมนะคะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย สูตรโบราณนะคะบ่มีสารกันบูดบ่มีสารกันเสียจ้ะ เราก็จะใส่อัน นั่นจ้ะเดี๋ยวยายซาวข้าวเนาะค่ะเนาะ ยายก็จะปั้นข้าว จ้ะ ข้าวเหนียวนี่ใส่ขีดหนึ่งได้จ้ะเนื้อโลนึงยายติ๋วใส่ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งที่เอามาแช่น้ำเด้อค่ะเด้อข้าวนึ่งสุกแล้วข้าวเหนียวเราก็จะล้างจ้ะ ยายติ๋วก็จะล้างนะคะ ล้างสองน้ำค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่เนาะ บ่ซั้นส้มเรามันจะ โอเพราะว่าน้ำตาลหลายจ้ะ ถ้านั่น ผู้ใดก็ถนัดก็อันมีข้าวเก่าก็ข้าวเก่าใส่ได้ค่ะ ยายก็จะปั้นยายออกไปล้างข้างนอกน้ำหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ยายน้ำหนึ่งสองน้ำพุ่นละ ยายก็จะแช่น้ำเข้ามาจ้ะนี่ค่ะข้าวเหนียว1 ขีดนะคะ ต่อเนื้อ1 กิโลจ้า นี่จ้า ยายเป็ดแล้วเด้อค่ะเด้อ ขั้นเห็นว่าเป็นก้อนเส้าเงานี่จ้ะขั้นแหนม เนื้อนี่จะเป็นน้ำอุจุจังสี่จ้ะ เนื้อนี่ยายกะมักแล้วค่ะยายลืมเปิดกล้องจ้าสวเด้อค่ะเด้อ ขั้นแหนมการวิธีปรุงยายก็เฮ็ดให้เมืองแล้ว แต่ว่ายายอาจสิลืมเปิดกล้องเอาที่มักแล้วเนาะวิธีปรุงก็เฮ็ดหลายเทื่อแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เนื้อ4 กิโลนะคะ เนื้อเนี่ยเนื้อแดงๆเลยจ้ะนี่เนื้อสดๆเลยจ้ะ บ่มีเอ็นบ่มีอ่างจ้ะโลละ340จ้ะอันนี้ก็นี่แหนมกับขั้นละจ้ะได้ละจ้ะได้ที่ละซีมละเริ่มเปิดกล้องต่อไปยายติ๋วก็จะเฮ็ดเป็นเตาเด้อค่ะเด้อ เป็นลูกเต๋าให้ดู ก็จะปั้นเป็นลูกเต๋าให้เมืองจ้า จ้านี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลูกเต๋านี่ไปเมืองในชุมชนเด้อจ้าเด้อเพราะว่ายายจะอัดคลิปนี่ คลิปเดียวจ้าคลิปทำวิธีทำ ของขายเด้อค่ะเด้อจ้าสั่งได้นะคะนี่ส้มเนื้อจังซี่ละจ้ะ โลละ600 บาทจ้า ยายติ๋วจะเฮ็ดลูกเต๋าอันละขีดละขีดละขีดให้กับ10ลูกจ้ะ600 บาท จ้ะนี่นะคะเจ้าถุง58เฮ็ดเป็นลูกเต๋าให้เลยค่ะ แต่ว่ายายกะตอนเฮ็ดลูกเต๋ายายก็จะเอากระเทียมกีบใส่น้ำเด้อค่ะเด้อนี่ สั่งเนื้อนี่แล้วก็จะกระเทียมกีบผู้มักบักพริกก็จะเอาบักพริกใส่จ้านี่ค่ะ นี่นะคะ ฝีมือยายติ๋วจ้า นี่เห็นบ่ขั้นส้มท่านใดมันจะเป็นก้อนเซาเงาอย่างซี่เลยจ้าเอายายติ๋วกะ <laughs> อากาศหนาวเปิดพัดลมจ้ะฮ้อนเฮ็ดเวียกก็ฮ้อนจ้ะ ยายติ๋วก็ขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจสั่งได้นะคะจ้ะแต่กติกาคือโอนเงินก่อนค่อยทำนะคะคือทำสดๆเลยค่ะ ทำให้สดๆไปอย่างนี้เลย โอนตังมาแล้วก็ประมาณ3 วันจะได้ นะคะของ แม่ติ๋วรับประกันเลยค่ะ จ้ะ ท่านไผสนใจก็ทักมาใต้คลิปเด้อค่ะเด้อยายติ๋วจะเอาเฟซให้จ้าหรือเข้าไปในเฟซแม่ติ๋วก็ได้จ้าแม่ติ๋วนะจ๊ะจ้ะไม่มี channel นะคะไม่เหมือนช่อง YouTube จ้ะเข้าไปทักเลยสนใจอะไรแม่ติ๋วก็จะไปลงทาง ไอ้เฟซด้วยจ้า จ้านี่เด้อค่ะเด้อผู้เฒ่าหาเงินค่ายาค่ะนี่ อร่อยจริงๆนะคะอาหารโบราณนะคะ ไม่ใส่ผงแหนมไม่ใส่รสดีใส่เกลือ
ไม่ใส่ดินประซิวด้วย
แล้วก็บ่ใส่ดินประสิวค่ะท่านส้มนี่ออกขาวๆจังซี่เด้อส้มเนื้อคล้ายๆเนื้อหมูจังซี่เห็นบ่นี่ส้มเนื้อที่มันแดงๆที่เฮาคั้นได้แล้วมันเป็นสิคือบ่ได้ใส่ดินประสิวจ้ะท่านกินแล้วเข้าไปเนื้อแดงอีหลีหั่น ดินประสิวจ้ะ เฮากินหลายๆมันก็ บ่นั่นเนาะค่ะเนาะดินประสิวขี้เกียจนะบ้านเฮาเอิ้นขี้เกียจจ้ะนี่แม่ติ๋วจะบ่ใส่ท่านใส่อันนั้นนึงแมงวันก็บ่ตอมจ้ะ คือแมงวันแต่แมงวันก็ยังบ่กล้าเข้าใกล้จ้ะอันนี้ทำกินเองนะคะนี่ อาหารบ้านๆจ้ะสั่งได้ค่ะหมู500เนื้อโลละ600ไม่ห่อตองค่ะ แหนมลูกตุ้มนะคะจ้ะ ยายติ๋วก็ขอจบก่อนนะค่ะเด้อไอ หมูหวานกะเฮ็ดเนื้อหวานกะเฮ็ดเด้อค่ะสั่งได้เนื้อแดดเดียวเป็นหวานออกรสหวานกะเฮ็ดได้จ้ะราคามันก็จะต่ำลงนิดนึงจ้ะไอ้ถ้าเนื้อแดดเดียวหั่นก็จะโลนึงประมาณ800จ้ะหมูหั่น600จ้ะห่างกัน200นะคะจ้ะแต่แดดเดียวนะคะจ้ะ
แดดเดียว
นี่ค่ะ จ้ะบ๊ายบายเลิฟๆทุกคนนะคะยายติ๋วกับเฮ็ดให้มึงแค่นี้อันนี้นครปฐมนะคะ จ้ะ ไอ เนื้อนี่กรุงเทพค่ะ เลิฟๆทุกคนจ้า